เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับการตามหาผู้ชนะกันอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่สมศักดิ์ศรีมากๆนะครับนั่นก็คือเดกุแล้วก็ชิการาคิโทมูระนั่นเองนะครับผมฝ่ายฮีโร่นะครับผมแล้วก็ฝ่ายวิลเลินนั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้นะเนื้อเรื่องก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย2ตัวละครนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีมานานแล้วนะครับทุกคนก็คือหลายเดือนแล้วนะแต่ว่าเราก็เพิ่งที่จะได้เอามานะครับเพราะว่าคอนเทนต์นี้ก็เพิ่งริเริ่มขึ้นมาด้วยนะครับและการลงของเรานะครับก็เหมือนเดิมครับทุกคนคือเราจะเอาไปลงด่านสีเขียวนะครับแล้วก็จะลงคนละรอบนะครับรอบแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นเดกุก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นแบบชัดเจนนะว่าตัวละครเนี่ยมันโหดสักแค่ไหนนะครับมันรับมือมอนได้แค่ไหนนั่นเองนะครับแล้วทุกคนคิดว่าตัวไหนเป็นผู้ชนะครับแต่เท่าที่ผมดูตรงนี้เลยนะครับผมมองว่าเดกุเนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับทุกคนเพราะว่า damage มันเยอะกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าชิการาคิก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมี skill ที่แบบสามารถลดเลือดมอนได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราคงต้องไปดูกันนะว่าใครเป็นผู้ชนะนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเดาง่ายเนี่ยเราก็คงไม่มาจัดทีมนี้นะทุกคนอันนี้ก็คือน่าจะเหมาะสมกับการเป็นคู่ปรับทั้งในเกมและในเนื้อเรื่องนะครับโอเคเมื่อทุกคนคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับว่าคิดว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับก็กดไลค์ก่อนนะครับผมใครยังไม่กดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเมื่อกดทุกอย่างแล้วนะครับเราก็ไปเจอกันในด่านเลยก็แล้วกันครับทุกคนเอาละไปกันร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในด่านอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็แน่นอน Speed Wagon ครับลงมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเดกุนะครับตัวแรกเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเราสามารถวางตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ต้องวางตรงที่มันควรที่ต้องรับมือมอนก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ผมจะกดคูณ3ไปเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มอนเนี่ยมันออกมาไวๆนะครับเพราะว่าช่วงต้นก็ไม่ได้จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวขอเปิดเอฟเฟกต์สักหน่อยละกันนะครับจะได้ดูแบบ skill ของเดกุนิดนึงนะครับผมแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราเก็บตังค์ไปครับแล้วก็เราวางเดกุโอเคตังมานะครับผมเราก็วางเดกุลงมาโอ้โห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 โจมตีอย่างไวเชียแล้วเดกุร่างแรกคือโจมตีทุก2วิครับทุกคนคือไวมากครับเฮ้ยเมื่อกี้แบบวับวับวุบวับวุบวับนี่ครับโอ้โหตีฝั่งนี้เสร็จมาตีฝั่งนี้ต่อนะครับโอ้โหโคตรตึงครับเดกุตอนนี้แล้วผมคิดว่า เดกุตัวเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยรับมือมอนได้สบายเลยนะเพราะว่ามันตีไวมากนั่นเองนะครับทุกคนด้วยการตี2วินะไม่น่าจะมีใครผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้เราก็อัพตังยาวๆครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันละกันโอ้ตอนนี้ก็มีตัว powerful นะครับที่ผ่านเราไปได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ปล่อยมันเดินไปก่อนนะเพราะว่าเราต้องเก็บตังก่อนครับเดกุเนี่ยมันอัพขั้นขึ้นเนี่ยถึงเท่าไหร่วะเนี่ย10,000นะครับ10,000คือมันจะเยอะเกินไปเราต้องอัพตังให้เยอะกว่านี้นะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนแล้วตอนนี้ powerful แม่งเดินมาข้างหลังแล้วว่ะผมลืมอัพครับเราอัพเดกุกันหน่อยละกันนะครับสักขั้นหนึ่งแล้วก็ตัว powerful 2ตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าก็เอาสักหน่อยละกัน นี่ครับเอาเดกุมาจัดการซะหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาภายหลังนะครับผมโอเคตอนนี้ผมก็ขออัพตังยาวๆก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะเพราะว่าตอนนี้เราอัพเดกุขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อรอจัดการมอนนะฮะผมเชื่อว่าเดกุเนี่ยคนเดียวก็จัดการได้นะครับผมไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็มีตังขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะครับซึ่งเราจะมาทำการดู skill ของเดกุกันหน่อยละกันนะครับผมเดกุนะครับแค่ขั้นเดียวเนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนร่างได้เฮ้ยได้ <laughs> คืออันนี้น่าจะเป็น buff หรือเปล่าวะนะครับอันนี้น่าจะเป็น buff นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะวางเดกุตรงนี้ก่อนนะครับอันดับแรกแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดิเป็น buff จริงด้วยครับแต่ว่า buff กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มั่นใจนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวขายตัวนี้ก่อนครับขายแล้วก็อัพเดกุขึ้นมาเลยละกันนะครับผมฝั่งนี้นะจนกว่าจะเจอ skill ใหม่นะครับผม for one อันนี้ one for all ปะเนี่ย <laughs> มันชื่อแค่ว่า for one เฉยๆนะครับไหนขอดูเลยซิมี skill ใหม่ไหมอ๋ออันนี้ก็จะเป็น ผู้ที่เคยใช้ one for all ทั้งหมดนะครับเหมือนจะรวมพลังมาอยู่ที่เดกุนะทุกคนนี่ครับ ขาเริ่มเปิดโหมดนะครับนี่ครับโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าเดกุมัน bug นะทุกคนเพราะว่าอย่างที่เราเห็นตอนนี้ครับคือมันต้องจริงๆมันน่าจะต้องมีมันต้องมีโมเดลมายืนป่าวะเฮ้ยแต่ว่ามันยืนอยู่หรือว่ามันยืนแล้วมันยืนแป๊บเดียววะเนี่ยทุกคนไม่มั่นใจเหมือนกันนะตอนนี้โอเคโอ้โหเฮ้ยเดกุล่างนี้คือเอามอนไม่อยู่ครับเพราะว่ามันตี12วิครับทุกคนเราต้องเอาเดกุที่ตีไวกว่านี้นะครับมายืน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็ วางเพิ่มสักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มาดู skill ของเดกุกันบ้างนะครับว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะแล้วก็กดอัพขึ้นไปเลยนะครับเฮ้ยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยว่ะทุกคนหรือว่าตอนนี้เนี่ยเดกุอาจจะ bug นะครับผมนี่ครับปกติเนี่ยสมมติถ้าเกิดเราใช้ร่าง smoke ใช่ไหมปกติมันจะเป็นการ slow มอนนะครับแต่ตอนนี้ทำไมผมรู้สึกว่ามันไม่ slow มอนวะนี่ฮะ คือแบบไม่มีผลอะไรเลยนะครับตอนนี้เหมือนเดกุจะกำลัง bug อยู่นะครับทุกคนแต่ถึงแม้ว่าเดกุจะ bug เนี่ยผมว่าก็ยังทำหน้าที่ได้ไม่น่าจะแพ้ชิคาราคิอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยแต่ว่าเอาไงวะเนี่ยคือเหมือนจะยัง buff ได้นะเดี๋ยวรอดูตัวนี้ครับตัวนี้คือ damage ที่ 6,000 นะครับเดี๋ยวลองกด skill ของเดกุตัวนี้ดูนะครับผม 6,000 ก็จะกลายเป็น 18,000 นะก็ถือว่าคูณ 200% ป่ะวะหรือ 250 นะครับก็คือ skill คูณเนี่ยใช้ได้นะแต่ผมไม่เข้าใจว่า ทำไม skill ควันมันใช้ไม่ได้หรือว่านี่คือควันแล้ววะเฮ้ยแต่จริงๆตรงนี้ก็คือควันแล้วนะทุกคนยังไงกันแน่วะเนี่ยแล้วทำไมอย่างอื่นมันหรือว่ามันแค่ bug ตรงนี้วะอันนี้ผมก็เริ่มไม่มั่นใจแล้ววะมันยังไงกันแน่วะครับเนี่ยทุกคนค่อนข้างที่จะงงครับคือปกติรู้สึกว่าถ้ากดเปลี่ยนโหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เลยนะแต่อันนี้รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะทุกคนผมก็ค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้ แต่ก็เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเอาไงดีนะเอาเป็นว่าเราก็คงต้องวางเดกุไว้แบบเดี๋ยวขอลาส2ตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตรงนี้ก็น่าจะคุ้มเหมือนกันนะครับผมการที่ตีถึงหน้าบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มนะครับเราก็วางลงไปเลยละกันนี่ครับแล้วก็ปรับลาสนะครับตรงนี้เดี๋ยวขอดูวงหน่อยว่าจะพอดีหรือเปล่านะครับนี่ครับก็โอเคนะวงก็ได้ประมาณนี้นะครับก็คือไม่แย่เลยนะครับแล้วก็ขอเพิ่มอีก1ตัววะผมว่าลาส2ตัวไปเลยมันยังไม่ถึงหน้าบ้านไงนี่ครับตรงนี้ก็คือถึงหน้าบ้านอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ใครที่ออกมาก็คือต้องเจอเดกุนะครับแล้วผมก็กด smoke ไว้ก่อนละกันนะเผื่อมันติดครับทุกคนไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันน่าจะ bug แต่เผื่อมันติดนะครับผมนี่แล้วก็วางไว้แบบนี้นะครับผมปรับลาดแล้วก็นอกนั้นเนี่ยนะครับ6ตัวผมจะเอามาวางไว้ข้างหลังนะครับเพื่อตี first นะตีใครก็ตามแต่นะครับผมที่มันผ่านมาข้างหลังนั่นเองนะนี่ครับเราก็จะวางไว้ฝั่งนี้เพราะว่ามันจะได้ถึง วงตรงนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จริงๆเราก็ต้อง buff ด้วยนะทุกคนแต่ buff เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเราจะตั้ง auto buff ยังไงวะเฮ้ย ถ้าเรา auto ล่ะกด auto ตรงนี้หรอมันจะ buff ให้ไหมมันจะ auto แบบ auto ประจำไหมวะไม่ชัวร์วะโอ้โห auto ของเดกุก็คือ auto แล้วปุ่มมันจะขึ้นมาให้กดแบบนี้ตลอดเลยครับทุกคนถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็คงต้องกดมือเอานะครับโหและเดกุคือถึงแม้ว่านะครับผมมันจะไม่มีการ slow นะแต่มันมี buff ครับแล้ว buff ของมันคือทำให้เดกุ damage 15M ครับต่อตัวครับทุกคนแล้ว8ตัวเนี่ยบอกเลยว่าเป็น 100M นะครับโอ้โหงานนี้ผมว่าชิคาราคิน่าจะไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอปิดไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมขอปิด auto ก่อนละกันนะครับเราจะได้เห็นชัดๆนะเฮ้ยแล้วเดกุมึงถอยมาทำไมเนี่ยพวกมึงถอยมาทำไมโอเคเราก็วางต่อให้ครบเลยนะครับเพราะว่าตังเราก็น่าจะครบแล้วนั่นเองนะครับทุกคนโอ้ยังไม่ครบว่ะโอเคเราก็กดคูณ3ไปเลยก็แล้วกันนะครับตังเรามันช้าเกินแล้วก็ปิดเอฟเฟกกันเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราดูเอฟเฟกกันหมดแล้วนะฮะหรือว่าผมเบิกตังน้องหมึกเลยดีไหมวะทุกคน <laughs> ตังที่น้องหมึกมี 6M ครับผมเบิกเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับนี่ครับเหลือเดกุอีกแค่ตัวเดียวนะครับเราก็จะอัพตันเฮ้ยอ๋อตัวข้างหลังตัวข้างหลังโทษทีโอเคครับทุกคนเดกุก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จะยังไม่กด buff นะก็คือเดี๋ยวให้มันตึงๆก่อนสัก wave 70 กว่านะครับผมเราค่อยมากด buff เอาแบบจริงจังกันอีกทีนึงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกด buff ไปก็เสียเวลานะครับโอเคเราก็ skip ไปช่วงที่มันตึงๆเลยละกันนะครับทุกคนเราจัดการเดกุเสร็จเรียบร้อยนะครับไปกันโอ เคครับทุกคนและตอนนี้นะครับแป๊บเดียวเราก็ผ่านมาที่ wave 78 นะครับซึ่ง wave 78 เนี่ยคือมอนมันก็เริ่มที่จะตึงๆหน่อยแล้วแหละนะครับผมก็จะทำการ buff เลยนะครับทุกคน buff เพื่อให้ damage มันเนี่ยเหลือๆนะครับไม่ให้มอนผ่านไปได้นั่นเองนะครับโอเคแล้วเมื่อ buff หมดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะวนๆ buff นะครับนี่เลยวนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย wave ที่ 80 นะครับผมก็ยังรู้สึกว่ายังชิวๆนะสำหรับเรานะครับเพราะว่าเดกุเนี่ย damage มันแบบมันเวอร์วังไง damage มันเยอะมากนะครับทุกคนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ก็นี่ครับยังจัดการมอนได้นะที่ wave 81 ครับผมว่านะเห็นตอนนี้น่าจะมี 85 แล้วเป็นอย่างต่ำนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาโอเคเดี๋ยวเรากดคูณ1ก่อนละกันนะครับทุกคนจะได้ buff ทันนะเพราะผมรู้สึกว่า buff ช้าเหลือเกินนะครับเมื่อกี้เฮ้ยทำไมเดกุมันตีช้าจังวะมันไม่หันไปตีสักทีอะทุกคนคือถ้าเดกุหันไปตีเนี่ยมอนมันก็ตายเลยนะแต่ว่าด้วยความที่มันไม่หันไปตีนี่แหละมันก็เลยไม่ตายสักทีนะครับผมตอนนี้อ่ะเราใช้ 6 ตัวนะครับทุกคนในการจัดการมอนนะครับแล้วก็เรามี 2 ตัวนะที่คอยลดเลือดมอนไว้ให้นะครับผมตอนนี้โอ้โหเฮ้ยว่าจะเอา85เฮ้ยเดกุเคลียร์มอนหน่อยดินี่ครับโอ้คือมันตีพอมันตีลงไปเนี่ยมันเคลียร์ได้นะครับทุกคนแต่ปัญหาก็คือมันไม่ตีสักทีครับด้วยความที่มันทำ damage ทุก 12 วินะครับผมอ๋อ83แล้ว83ก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับผมว่า85ผมว่า85ถึงครับ85ถึงเราน่าจะยื้อได้อยู่นะครับตอนนี้เพราะว่ามอนที่มันออกมาฝั่งนี้เนี่ยก็จะโดนเดกุ2ตัวนี้ลดเลือดไว้ให้แล้วนะครับนี่ครับมาเราก็กด skill เรื่อยๆครับทุกคนตอนนี้โอ้โอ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 โอ้มันรอดมาได้ไงเนี่ยมันรอดโดยที่แบบว่าไม่โดนเดกุตีได้ไงวะเนี่ยทุกคนงงมากนะครับตอนนี้83ครับโอ้โหแล้ว wave ไม่ยอม skip 84แล้วครับทุกคนมา85ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ไม่85อย่าเพิ่งจบนะครับผมเราไม่ยอมจบนะครับผมถ้ายังไม่ถึง85โอเคผมว่า85เนี่ยก็น่าจะเพียงพอที่จะเอาชนะชิคาราคิแล้วมั้งนะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเอาชนะชิคาราคิได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยแต่จริงๆก็อยากลุ้น86เลยเว้ยนี่ครับเหมือนเดกุก็ยัง damage พอนะ damage พอที่จะจัดการมอนได้อยู่นะครับทุกคนตอนนี้อ่ะโอ้โหแต่ปัญหาก็คือมันตีไม่ทันเนี่ยแหละทุกคนคือเดกุมันตีช้าครับตี12วินะตอนนี้ผมต้องดู buff ไปด้วยครับดู buff แล้วก็ดูมอนไปด้วยนะโอ้โหไม่ทันว่ะเรียบร้อยครับแต่ว่าได้85อยู่นะทุกคนไม่แย่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวมารอดูชิการาคิกันครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาในรอบของชิการาคิกันแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับเราต้องเก็บตังกันก่อนนะครับทุกคนอ๋อแล้วตอนนี้นะครับมอนชุดแรกก็ได้วิ่งผ่านเราไปนะครับเพราะว่าผมลืมวางชิการาคิแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้มันไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่ครับตังมาแล้วก็วางใหม่นะครับผมในส่วนของชิการาคินั่นเองแล้วก็ชิการาคินะครับก็ตี7วินะก็ถือว่า เรียกได้ว่าไม่ได้ไวมากนะครับผมว่าเราต้องวางชิการาคิ2ตัวนะครับผมเพื่อความชัวร์นั่นเองนะครับแล้วผมก็จะมาวางไว้ข้างหน้าเลยนะครับตอนนี้อ่ะนี่เลยครับผมจะเอาชิการาคิมาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับมันจะได้จัดการมอนไวๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพชิการาคินะครับเพื่อจัดการ powerful แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังอัพไม่ได้นะครับเพราะว่าชิการาคิใช้ตังอัพ 5,000 นะตอนนี้เราก็ปล่อยให้ powerful เนี่ยมันเดินเล่นไปก่อนครับทุกคนนะเรียกว่าปล่อยให้ตายใจไปก่อนละกันเฮ้ยทุกคนตอนนี้นารูโตะเดินมาข้างหลังนะครับเราก็อัพชิการาคิจัดการมาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็อัพตังต่อครับทุกคนนี่ครับตอนนี้คือชิการาคิเราก็อัพเป็นขั้นจัดการ powerful เรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเราก็ skip ไปก่อนเลยละกันนะครับก็คือไปช่วงที่เราอัพตังเสร็จแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับตังเราก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับผมก็จะมาทำการอัพชิการาคิเพิ่มนะครับซึ่งผมก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันแล้วก็ขอดู skill ใหม่นะครับผมนี่ครับ skill ใหม่มาแล้วก็จะเป็นการรวมแล้วก็ยิงพลัง beam รวมแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยิงพลัง beam นั่นเองนะครับโอ้โหอะไรกันวะครับเนี่ยอย่างกับดราก้อนบอลนะครับผมเฮ้ยแล้วผมไม่เคยดู skill นี้หรอวะทำไมผมไม่คุ้นตาเลยวะทุกคนแต่ก็เท่ดีนะก็ไม่ได้แย่อะไรเท่าไหร่นะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็ไม่ไหวนะครับเราต้องอัพต่อขึ้นไปครับทุกคนนี่ครับขึ้นขั้นไฮบริดขั้นอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้วงก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ skill ก็เริ่มที่จะเป็น skill ของอัตลักษณ์ของใครนะผมจำไม่ได้ครับ skill นี้แต่ว่าจำได้ว่ามันได้มาจากone for all เอ้ย all for one นะครับผมแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวใช้วงนี้ไปก่อนนะครับตอนนี้ราคา 1M ก็ยังชิวๆนะครับแล้วก็อัพต่อให้ตันไปเลยนะครับทุกคนแล้วผมขอลองกด skill หน่อยดิคืออยากรู้ว่ากด skill แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวขอลองกดคูณ1หน่อยละกันนะครับแล้วก็กด skill ปั๊บเข้าให้มี skill ใหม่ไหม เหมือนจะไม่มี skill ใหม่หรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะลดเลือดมอนเรื่อยๆมันลดยังไงผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็โอ้โหรีช้านะรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่รีค่อนข้างที่จะช้าครับแล้วผมไม่มั่นใจด้วยว่ามันกดได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับด้วยความที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นชิการาคินะเพราะว่ามันไม่แบบไม่ใช่ตัวหลักที่เราต้องเล่นทุกวันนะครับทุกคนเราก็เลยแบบไม่ค่อยจะมีข้อมูลว่า skill ของมันเนี่ยลดเลือดเรื่อยๆหรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าผมจะรอกด skill ของมันเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมในส่วนของชิการาคิเนี่ยผมว่าเราก็ต้องน่าจะต้องรวมกันแถวๆนี้นะรวมกันข้างหลังนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันตีพร้อมๆกันแล้วก็เคลียร์มอนไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ควรที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเลยนะเดี๋ยวขอรอก่อนแล้วกันนะครับผมขอวางฝั่งนี้ให้ครบก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหวงถึงข้างหลังพอดีทำไมโอ้โหตรงนี้ผมรู้สึกว่าไม่คุ้มว่ะทุกคนเราขายเลยนะครับเพราะว่าตังเราเยอะอยู่ทุกคนนี่ครับเราขายมาวางข้างหลังนะครับเพื่อที่จะให้มันตีได้แบบตีได้ตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เราควรที่จะต้องมาตีข้างหลังไหมวะจริงๆผมว่าเราก็ควรที่ต้องมาตีข้างหลังด้วยนะตัวก่อนเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนมันจะได้ลุ้นๆหน่อยนะฮะนี่ครับแล้วก็เราก็จะได้ตีข้างหน้าด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ตีฝั่งนี้ด้วยไงมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแบบขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าจะเสียตรงนี้ไปนะครับแต่เราก็จะได้ข้างหลังมานั่นเองนะครับทุกคนเราก็วางชิการาคิที่เหลือนะครับตรงนี้เลยก็แล้วกันนะตอนนี้โอเคแล้วที่เหลือนะครับเราก็จะมาทำการจับยัดข้างหลังให้หมดเลยนะครับตอนนี้4ตัวข้างหลังก็จะมีนะครับเพราะว่าผมอยากที่จะให้ความสำคัญกับการก่อนเข้าบ้านด้วยอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงเข้าบ้านเนี่ยมันก็คุ้มอย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือไอ้พวกตัววิ่งเนี่ยมันจะหยุดวิ่งนะครับมันจะวิ่งช้านะมันทำให้เราตีได้หลายครั้งนะครับโอเคก็ 4-4 นะครับผมข้างหน้า 4 ข้างหลัง 4 นะครับตอนนี้พอเราวางเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนเราก็ skip ไปช่วงท้ายเกมแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมยังผ่านไปได้แบบชิวๆนะผมว่าน่าจะเริ่มไม่ชิวช่วง 75 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าชิการาคิเนี่ย damage มันแค่2ล้านนะครับมันไม่เหมือนเดกุที่ damage แบบ5ล้านแล้วก็ buff ไป15ล้านนั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ปล่อยไปก่อนนะครับเราค่อยมาว่ากันครับทุกคนโอเคเราไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับก็มาที่ wave 75นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะเริ่มกด skill ของชิการาคิเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนเพื่อที่จะให้มันค่อยๆลดเลือดมอนนะครับแต่ว่ามันค่อยๆลดยังไงวะผมก็ยังไม่มั่นใจเลยนะครับตอนนี้ทุกคนเห็นเขาบอกว่ามันจะค่อยๆลดเลือดมอนซึ่งผมก็ไม่เห็นว่ามันจะแบบมีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมานะทำไงดีวะครับเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็กดเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันนะครับผมตอนนี้โอ้โห76 77ครับคือ77เนี่ยถึงแม้มันจะเป็น wave ฟรีนะแต่ว่าการที่โดนมอนดันมาถึงตรงนี้นะครับผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็มีความเสี่ยงที่จะ ไปได้ไม่เกิน82นะถ้าทรงนี้นะผมดูทรงแล้วนะครับแล้วก็ทำไมเลือดสูงไม่ตายวะเนี่ยอะไรวะครับเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเลยนะครับแต่ว่าโอเคเราก็กดไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับผมซึ่งถ้าผมใช้งานผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าผมก็เริ่มงงแล้วว่ามันใช้ได้จริงหรือว่ามันบั๊กนะครับอย่างเดกุเนี่ยก็ผมว่าน่าจะชัดเจนว่าบั๊กนะแต่ว่าในส่วนของชิการาคิเนี่ยมันยังไงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่เราก็จะพยายามกดเรื่อยๆแล้วกันนะครับกดวนๆไปนะครับทุกคนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันจะมีเหมือน เอฟเฟกต์บนหัวปะนี่ครับอ๋อนี่ครับมันจะมีเหมือนเอฟเฟกต์บนหัวมอนนะครับผมแล้วก็มันน่าจะค่อยๆลดเลือดมอนนะครับโอ้โหแต่ว่าลดแค่แป๊บเดียวอะแป๊บเดียวเอฟเฟกต์หายอะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่สำคัญนะครับคือชิการาคิเนี่ยเหมือนมันจะลดแค่ในวงของมันนะทุกคนหรือว่าเราจะต้องเอาชิการาคิพวกนี้มาไว้ข้างหลังไม่ใช่สิมาไว้ข้างหน้านะผมว่าเราน่าจะต้องเอามาไว้ข้างหน้าแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามอนมันเลยมาข้างหลังเนี่ยเราก็ค่อยย้ายมาอีกทีนึงอะไรประมาณนี้นะทุกคนผมว่าน่าจะได้อยู่นะโอเคครับเราก็ย้ายเลยแล้วกันนะครับย้ายชิการาคิมาเพราะว่าตังเราเนี่ยมันเหลือเยอะนะครับเราก็เอามาเพื่อใช้ skill นะทุกคนใช้ได้แล้วก็ใช้นะครับผมนี่ครับเอ้ยแล้วตัวที่โดนกดไปแล้วนะครับมันจะไม่โดน skill อีกรอบนะทุกคนมันจะโดนเฉพาะตัวใหม่ที่มานะครับนี่เลยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับโอเคแล้วก็ นี่ครับย้ายขึ้นมาแล้วก็จะเอามากด skill ครับทุกคนหน้าที่ของมันตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นการเอามากด skill นั่นเองนะครับนี่ครับกดไปเรียบร้อยใครที่ยังไม่เคยโดนก็จะโดนนะครับแล้วก็โอ้โห80ครับตอนนี้80ก็ยังดูแบบยากนะยากที่จะไป81 82เนี่ยน่าจะยังยากอยู่นะครับทุกคนตอนนี้อ่ะเราก็กดไปเลยกดไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เรากดอะไรได้เราก็กดไปแต่ว่าไม่รอดแล้วไม่น่ารอดแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับมอนเข้าบ้านแค่ประมาณ 500,000 มั้ง wave 81 หรือ 80วะเมื่อกี้น่า81นะทุกคนโอ้โหแต่ว่าก็แพ้เดกุอยู่ดีนะครับผมธรรมะย่อมชนะอาธรรมนะทุกคนโอเคละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการตามหาผู้ชนะระหว่างชิคาราคิโทมูระแล้วก็เดกุนะครับก็เอาเป็นว่าเดกุชนะไปแบบเอกฉันท์นะครับเพราะว่าด้วยความโกงของมันนั่นเองแล้วก็ชิคาราคิเนี่ย skill เหมือนจะดีแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับทุกคนคือมันติดแค่แป๊บเดียวนั่นเองแหละข้อเสียของมันนะครับแล้วก็ในส่วนของเดกุเนี่ย skill มันก็โกงมากนะครับเพราะว่ามี buff ด้วยนี่ถ้าเกิดว่าเดกุไม่ bug นะและเดกุสามารถใช้ slow ได้เนี่ยผมว่ายิ่งโอ้โหยิ่งหนักกว่านี้นะครับผมยิ่งน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคู่นี้นะแล้วก็ใครที่อยากดูคู่ไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมเราจัดให้แน่นอนนะถ้าเกิดว่ามันน่าสนใจนะครับคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมเอาเป็นว่าไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน